ฮอตไม่หยุด ดาราหนุ่มฮอตสองคนนี้ ผู้ติดตาม ไอ จี พุ่งสูงสุดในเดือนมีนาคม แน่นอนค่ะว่าไม่มีใครไม่รู้จักพระเอกหนุ่มสุดฮอตสองคนนี้ ไบร์ท วชิรวิชญ์และวิน เมธวิน คู่จิ้นสุดฮอตผู้มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วเอเชีย มีแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศชื่นชอบ ติดตามผลงานของพวกเขา แน่นอนค่ะว่าไบรท์วินมีแฟนคลับมากมายขนาดนี้ ยอดติดตามอินสตาแกรมผู้ติดตามสูงมากๆ ซึ่งเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อินสตาแกรมของไบร์ทติดอันดับหนึ่งมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มากที่สุดประจำเดือนมีนาคม วินเป็นอันดับสอง ยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้า นับได้ว่าเป็นคู่จิ้นสุดฮอตจริงๆจ้า ขอแสดงความยินดีกับสองหนุ่มด้วยนะ และล่าสุดพบว่าสองหนุ่มยอดติดตามอินสตาแกรมก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย